หามันครับทุกคน มันด่างครับ โอ้โห เอาไปหมกกินแซ่บครับ มันด่างบ่ฮู้ภาษาไทยว่ามันอะหยังครับ น่า
เรียนอะไรไม่
อยู่ไฮครับเนี่ย อยู่บนเขานะครับ
เรียนอะไร
โอ้โห
เจอเอ็มล้าน
เอาไป หมก กินแซ่บครับ
เวลา อีเลย
หาหามองไหมครับ โอ้ อันนี้ไงครับทุกคน ว้าว โอ้ บันดางไงครับ ปลูกอยู่บนเขาบนภูด้วยนี่ ยังไงทำนี้ครับ
เดี๋ยวเล่นเลย
รสชาติมันจะแซ่บกว่าที่เขาปลูก ที่บนที่ราบนะครับ
ที่นี่ลาวอ่ะกันนะ เป็นจะ ช่องข้างหลัง
ว้าว ไงครับทุกคน ขุดมันครับทุกคน มันดาภาษาไทยฮ้องมันอะหยังบ่ฮู้ว้าวว้าวว้าว ไงครับไงครับ ว้าว ไงเรียบทุกคน ว้าวมีลายอุ๊ย โอ้ได้ละ ได้ละ เอ้ยอยู่นี่ก็แม่น ว้าวว้าวโอ้ มาเด้อมาเด้อบ่ได้อยากได้นะ มันดา หมกแล้วก็เอาข้าวเหนียวจำตอนเช้ากินกับข้าวโอ้โหแซ่บขนาดเลย นี่ ได้ละ ว้าวใหญ่ใหญ่ ว้าวใหญ่คักพี่น้อง <laughs> ขุดเอาในหนึ่งแต่ว่าก็ได้ลายเติบอยู่เด้ เอาไปหมกกินโอ้แซ่บขนาดครับทุกคน อาหารพื้นบ้านครับ